ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิไปยามตุ้มกุ้งก่อนมื้อนี้ สิย่างลงไปแหละ ใต้บ้านลงไปนี่ล่ะ ใต้เฮือนนี่ นี่ เฮือน ย่างลงไปหลังบ้าน ย่างลัดลงไปนี่มันบ่ไกล ฟากสวนยางนี่ก็แม่นแล้วนี่ พยายามตุ้มกุ้ง ไปใส่กุ้ง ตอนไปใส่ตอนนั้นมันบ่ได้ให้เห็นดอก พยายามไปลองเบิ่ง มันสิได้อยู่บ่มื้อนี้ ยามไว้ หากุ้งมาไว้ มาไว้ญาติพี่น้องอ้ายน้อง สิมาเยี่ยม มื้อวันอาทิตย์นี่เลยหากุ้งไว้ อ่ะ ลองเบิ่ง ลองไปลุ้นนำกัน เป็นแนวใดก็ได้ พู้นแหละ สิยามแบบอันนั้นได้มื้อนี้ สิยามแบบคนบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก ยามกุ้ง ยามแบบบ่เปียก ถ้าเบิ่งเด้อ เฮ็ดแนวใด สิยามแบบใด ปกติได้ลงไปย่อเอา อันนี้สิบ่ได้ลงไปย่อเอาได้บาดนี่ ใช้สูตรนี้ ไปเบิ่งนำกัน เบิ่งเด้อ แบบนี้บ่ได้อัน เปียกน้ำได้บาดนี่ ยาม
ยามแบบ ยามสมัยใหม่
สมัยใหม่
เออ <laughs> เอา หลังที่หนึ่ง เต็มตึ้งบาดนี่หั่น พุ้นน่ะ
ได้อยู่
โอ้ย ได้ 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 เอามาโซ่ เอามาโซ่ ไอ้เมธ
บ่เห็นดอก
โอ้
มันบ่เห็น
ป้า เต็มตึ้งเลยเนาะ อื้อหือ เต้นออกก็มี
มัน
ก็ย่างไปนำเจ้าได้อยู่บ่นี่หั่น
ฮะ
ก็ย่างไปนำเจ้าได้อยู่บ่นี่
มันเป็นหยัง
เอาสัน บ่ต้องย่าง เต็มตึ้ง แตกโคก ผู้ละ อ้อ หลังนั้นก็หลายหลาย โอ้ <coughs> เอาหลังที่สาม แตกจวก โอ้ ขาเสีย
ได้หลังบ่ได้
เออ มันดีดตุ๊บตับตุ๊บตับมันก็ได้เลยเนาะ โอ้ ลูกคักขนาดหลังนี่พุ้นน่ะเต็มเลย ว้า มีแต่ตัวใหญ่ๆ เนาะ ไอ้เมธเนาะ
มา มานี่ ลองเทเบิ่งก่อน ได้บ่ สิได้หลายอยู่บ่ เด้อ สิได้กุ้มอ้ายกุ้มน้องกินอยู่บ่ ตุ้มบ่หลายวะ ตุ้ม 10 หลังหนึ่งเฮ็ดไว้ใส่พอได้กินนี่นะวะ มันก็พอได้กินอีหลีมันก็ได้ นี่ หลังละเล็กละน้อย โอ้ เนี่ย หลังละนิดละหน่อย พยายามตุ้มกัด พอดีไปพ้อเขาอันกรีดยางแล้วเขาลงไปเบิ่งตอนยาม เขาก็ได้ เขาจะเห็น เออ หลังนี้ไคแหน่เนาะ อ๋อ เกี่ยมกับ เกี่ยมมันเข้าแต่ยามใดอันนี้ โอ้ น้ำขุ่นๆ เนาะ เย่ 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 ได้อยู่ได้ พอกินอยู่ดอก สับนี่ ถือว่าโอเคอยู่ พอได้กินอยู่ ถึงแม้สิบ่ได้หลายก็ได้ ได้อยู่ประมาณจักเกือบโลอยู่ดอก กุ้งช่วงนี้ นี่ ถือว่าใช้ได้อยู่ช่วงนี้ คันได้ส่ำนี้ เอา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้นำเด้อ ครับ สวัสดีครับ